พาพี่น้องมาชมต้นไข่เขียวนะครับ ซึ่งเป็นไม้ ทางภาคใต้นะครับเป็นไม้ประจำถิ่นทางนู้นนะฮะภาคใต้ แต่ อันนี้นำมาปลูกที่จังหวัดอุบลภาคอีสานนะครับ ย่างเข้าปีที่2แล้วครับผม นี่ครับผ่านหนึ่งแล้งมาได้แล้วนะครับ โดยปลูกร่วมในสวนยางพารานะครับแล้วก็ให้เทวดาดูแล นี่คือยอดอ่อนของเขานะครับนี่ด้านหลังสวยมากครับพี่น้องนี่ฮะ สีเข้มนะครับ นี่คือด้านหลังใบนะฮะโอ้โหผมชอบมากเลยครับ กำลังจะเข้าแล้งปีที่2นะครับผ่านหนึ่งแล้งมาได้แล้วนะครับ ผมปลูกเอาไว้เพื่อเป็นการศึกษาและทดลองอยู่ 3-4 ต้นนะครับพามาดูต้นนี้นี่กำลังแตกยอดอ่อนสวยเลยครับนี่ฮะ นี่คือยอดอ่อนของต้นไข่เขียว ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ใน วงยางนะครับวงยางนานี่แหละครับผม แต่ภาคอีสานไม่มีนะครับ มีอยู่ทางภาคใต้เป็นหลักเลยนะครับสูง 30-40 เมตรเลยทีเดียว ครับตอนนี้ วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายนนะฮะ ช่วง ปลาย ฝนต้นหนาวเนี่ยไม้ตระกูลยางนะครับจะแตกยอดได้ดีนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะฮะต้นยางนาต้นตะเคียนทองพวกนี้นะครับแตกยอดอ่อนนะฮะ อันนี้คือยอดอ่อนของไข่เขียวนะฮะเดี๋ยวให้ดูหลังใบ นี่ครับ สีเข้มมาก โอ้โหสวยนะครับออกสีม่วงๆนะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าลองปลูกไม้แบบว่าไม้ข้ามถิ่นดูนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นไม้ประจำถิ่นของเมืองอุบล แต่ว่านี่ฮะผมก็ปลูกร่วมกับสวนยางพารา นี่ครับแล้วก็มีไม้ป่าต้น ยางนานะครับด้วยนะฮะ หน้าแล้งนี่ก็นี่ครับเขามี พี่เลี้ยงนะฮะเช่นต้นยางนานี่ฮะต้นนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ ต้นยางพารานี่ครับ นี่ครับ ปลูกใกล้ๆกับต้นยางพาราห่างกันไม่ถึงเมตรนะฮะ นี่ต้นไข่เขียวนะครับ ส่วนนี้ต้นยางพารานี่ครับ ก็จะ พี่น้องก็ดูด้านบนนะครับนี่ฮะก็ช่วยบดบังแสงในยามหน้าแล้งนะครับนี่ฮะ เป็นพี่เลี้ยงไม้พี่เลี้ยงพวกนี้ก็จะช่วย ต้นไข่เขียวนะครับทำให้ดินมีความชื้น เดี๋ยวแล้งหนึ่งผ่านมาได้แล้วนะครับยิ้มได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูแล้งที่สอง นะครับ เขาก็น่าจะมีความ อดทนและก็แข็งแรงนะครับผม อันนี้ก็ ถือว่า ผ่านไปได้ดีนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังกันนะครับ